You are listening to the Library Podcast on The Article. วันดีๆ เริ่มต้นที่นี่ Haus64 ผ้าปู แปดร้อย เส้นด้าย นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย Haus64 ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณ เป็นอิสระ
ทุกคนครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นำบทความหนึ่งมาจากผู้เขียนที่เขาเป็นคนที่พิเศษเอามากๆ เขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วย กำลังใช้บริการของเขาอยู่ในทุกๆวัน ผู้เขียนคนนี้มีชื่อว่าคุณแซม อัลต์แมน เขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท OpenAI ซึ่งเป็นเจ้าของ ChatGPT เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดณตอนนี้ โดยทางคุณแซมครับ เขาได้ทำการสังเกตบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่า หนึ่งพัน ราย เพื่อค้นหาว่าอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนเหล่านั้นสามารถสร้างเงินได้อย่างมหาศาล และสร้างสิ่งที่มีผลกระทบในทางบวกต่อสังคมด้วย ซึ่งทางคุณแซมครับ เขาก็สามารถกลั่นออกมาได้ทั้งหมด สิบสาม แนวคิดด้วยกัน แล้วมันก็เป็นแนวคิดที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กันได้ เพื่อยกระดับชีวิตของเรา ให้สูงขึ้น ข้อที่หนึ่ง compound yourself สำหรับข้อนี้ผมอยากจะอธิบายก่อนว่า compound หมายถึงอะไร คำว่า compound ครับ ถ้าเราแปลตรงตัวมันจะหมายถึงคำว่าการทวีคูณ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราจะใช้คำนี้กับเรื่องของการลงทุนครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเรานำเงินเราไปลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วเราได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปีเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราสามารถลงทุนติดต่อกันได้ สี่สิบ ปี เมื่อนั้นครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะทบต้นในทุกๆปี และเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า compound effect แล้วเมื่อนั้นครับ เงินในปีหน้าๆ มันก็จะเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดด ยิ่งเรามีเงินอยู่ในนั้นนานเท่าไหร่ อัตราการเติบโตมันก็จะยิ่งเป็นเรื่องของ exponential หรือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดมากขึ้นเท่านั้น โดยทางคุณแซมเขาบอกว่าเรื่องหลักการนี้ครับ เราไม่ควรนำไปใช้แค่เฉพาะเรื่องของการเงิน แต่อยากให้นำหลักการนี้ไปปรับใช้กับทุกด้านของชีวิตเลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เวลาที่เราเลือกงานครับ พยายามเลือกตำแหน่งงานหรือว่าสายงานที่เรามีโอกาสเติบโตแบบ exponential หรือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือว่าทำบริษัทก็ได้ครับ พยายามหาสินค้าหรือบริการที่สามารถทำให้บริษัทของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ ตัวอย่างของงานที่สามารถทำให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ ก็อย่างเช่นการสร้างธุรกิจตัวเอง การทำเป็นยูทูบเบอร์ การเขียนหนังสือ หรือว่าการสร้าง digital product ครับ หรือว่าเป็นสินค้าออนไลน์ที่คนสามารถมาซื้อใหม่ได้เรื่อยๆ มาดาวน์โหลดใหม่ได้เรื่อยๆ เมื่อสินค้าบางอย่างสามารถส่งต่อให้กับลูกค้าได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องลงมือทำซ้ำแล้วเนี่ย เมื่อนั้นครับสินค้าชิ้นนั้นมันจะสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดเลย เพราะว่าเราลงมือทำเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ผลตอบรับที่ได้จากลูกค้า หรือว่าจำนวนลูกค้าที่เข้ามาซื้อนั้น มันจะมีได้อย่างไม่มีวันหมดเลยครับ มันจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลย ข้อที่สอง have almost too much self belief เชื่อมั่นในตัวเองแบบหมดใจ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนครับ ล้วนมีความเชื่อมั่นในตัวเองครับ ไม่ได้หมายถึงแบบอีโก้นะครับ แต่ว่าเป็นการเชื่อจริงๆว่าในสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เขาทำสิ่งที่เขาทำเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันมีอิทธิพลต่อผู้คน และเหตุผลหลักๆเลยที่เราจำเป็นจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองแบบหมดใจ เพราะว่าเวลาที่เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ สถานการณ์ต่างๆ จะทำให้เราเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยมาก ว่าเราคิดถูกแล้วหรือยังกับการเลือกเดินบนเส้นทางนี้ เพราะถ้าเกิดเราไม่หนักแน่นกับตัวเองครับ เราจะรู้สึกหวั่นไหวได้ง่าย เวลาที่เราเจอกับอุปสรรคนั่นเอง เพราะเวลาที่เราเจอเรื่องยากลำบากครับ ถ้าเกิดเราไม่หนักแน่นในตัวเอง เราไม่มีเหตุผลในการลงมือทำที่มากพอ เราจะยอมแพ้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นหนักแน่นในความเชื่อของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ข้อที่สาม learn to think independently เรียนรู้ที่จะคิดอย่างมีหลักการและไม่เดินตามใคร ในโลกปัจจุบันนี้ครับ เรื่องของแนวคิดที่แตกต่าง ถือว่าเป็นสิ่งที่มองหาได้ยากมากเลยครับ ถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่ามีธุรกิจหนึ่งเขานำสินค้าใหม่ครับมาขายแล้วมันขายดีมากเลย โดยธรรมชาติของคนส่วนใหญ่ครับ เขาก็จะลอกสินค้านั้นเลย อาจจะไปหาซื้อซัพพลายเออร์เดียวกัน แล้วนำมาขายเหมือนกัน แล้วก็นำมาตัดราคา ซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากครับ ในตลาดการขายของ พอมาหันราคากันตลาดก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็กลายเป็น red zone จนคนคนหนึ่งครับจะต้องไปหาสินค้าใหม่ แล้วมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราควรทำแทนเนี่ยคือเราควรจะหาแนวทางหรือว่ารูปแบบการคิดขายสินค้าหรือว่าไอเดียใหม่ๆ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปลอกคนอื่นครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำการลอกคนอื่นเนี่ย เมื่อนั้นครับ ตลาดจะมีแต่เรื่องของซ้ำๆครับ คุณอาจจะลอกความสามารถเขาได้ แต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้แตกต่างจากใครเลย ถ้าคุณอยากจะเติบโตแบบโดดเด่นครับ คุณจะต้องเป็นคนที่แตกต่าง และความสามารถในการแตกต่างได้ ไม่ได้แปลว่าคุณต้องคิดเองนะครับ แต่ก่อนหน้านี้จากการที่เราเพียงแค่ copy สิ่งที่อีกฝ่ายทำหรือว่าสิ่งที่คนเก่งทำให้เราลองเปลี่ยนไปทำความเข้าใจหลักคิดของเขาแทนครับ ถ้าเราสามารถเข้าใจความคิดของคนที่เขาเก่งๆได้หนึ่งคน นั่นเท่ากับว่าเราสามารถเก่งได้เท่ากับเท่าเขา แต่เมื่อไหร่ครับที่เราสามารถทำความเข้าใจหลักคิดของคนเก่งได้มากกว่า สิบ คน หรือว่า ยี่สิบ หรือว่าอาจจะร้อยคนเนี่ย เมื่อนั้นครับเราจะเป็นผู้ที่โดดเด่นและแตกต่าง และดูเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองที่สูงมากอย่างแน่นอน หนังสือเล่มนึงครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนสามารถลองหาซื้อมาอ่านได้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกว่าขโมยวิชาของอีกฝ่ายแล้วกันครับของคนที่เขาเก่งระดับโลกเลยเนี่ยมันคือหนังสือที่ชื่อว่า Steal Like an Artist ครับเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ ซึ่งส่วนตัวครับมองว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็สนุกเอามากๆ แล้วก็สามารถให้ข้อคิดกับทุกคนได้เยอะมากอย่างแน่นอน ข้อที่สี่ Get good at sales ขายให้เก่งครับ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลหรือว่ารูปแบบของบริษัท สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในการที่เราจะสามารถเปิดบริษัท และสามารถทำให้ผู้คนหรือว่าทีมงานของเราเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อได้ คือเราจะต้องขายใช่ไหมครับ ไม่ใช่ขายสินค้า แต่ว่าขายความฝัน ขาย vision ขายวิสัยทัศน์ ขายว่าเนี่ยในอนาคตเราจะต้องเดินไปถึงจุดนี้ แล้วเราต้องทำให้ทีมงานของเราเชื่ออย่างหมดใจด้วย เพื่อที่เขาจะสามารถนำข้อความส่วนนี้หรือว่านำสารในตรงนี้ไปสื่อสารอีกทีให้แก่ลูกค้า เพราะชีวิตการทำงานครับล้วนเกี่ยวกับการขายทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะไปสมัครงานกับบริษัท นั่นก็คือคุณกำลังขายทักษะของคุณให้กับบริษัทนั้นอยู่ว่าคุณสามารถมาแก้ไขปัญหาอะไรให้กับทางนั้นได้บ้าง ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณต้องขาย vision ให้กับทีมงาน คุณจะต้องขายรูปแบบ service ว่าทำไมบริษัทคุณถึงน่าทำงานมากกว่าอีกบริษัทหนึ่ง พอจะเห็นใช่ไหมครับว่าทุกอย่างล้วนขึ้นกับการขาย เพราะฉะนั้นทักษะหนึ่งครับที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา มันคือเรื่องของการขายนั่นเองครับ ข้อที่ห้า make it easy to take risk ทำความคุ้นเคยกับความเสี่ยง ความเสี่ยงครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราจะสามารถเติบโตได้ เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ดีว่าอะไรที่ไม่เสี่ยงการเติบโตมันก็จะน้อยมาก หรืออาจจะช้ามาก หรืออาจจะไม่เติบโตเลย แต่อะไรที่เสี่ยงเยอะแน่นอนครับ ผลตอบแทนมันจะเยอะตาม การเติบโตมันก็จะสูงตามอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นในสายงาน เราจำเป็นจะต้องกล้าเสี่ยงในสิ่งที่มันใหญ่ครับ อาจจะเริ่มแรกด้วยการฝึกฝนกล้าเสี่ยงกับเรื่องเล็กๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นการออกไป present หน้าห้อง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการออกไปพูดในที่สาธารณะ เรื่องพวกนี้ครับมันเกี่ยวกับการกล้าออกไปเสี่ยงทั้งนั้น กล้าเสี่ยงที่จะโดนด่า กล้าเสี่ยงที่จะโดนดูถูก แต่ทุกครั้งที่เรากล้าเสี่ยงครับ นั่นคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นครับ พยายามคุ้นเคยกับความเสี่ยงเข้าไว้ครับ ข้อที่ หก focus สำหรับข้อนี้ตรงไปตรงมาเลยครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จครับ เขาจะมีโฟกัสในงานที่เขาทำสูงเอามากๆ คือเวลาที่เขากำลังทำงานในสิ่งที่สำคัญ เขาจะไม่ให้อะไรมารบกวนเขาเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นไม่แพ้กันมันคือการจัดลำดับความสำคัญครับ เมื่อไหร่ที่เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานที่เราต้องทำได้แล้ว ให้เราโฟกัสไปที่งานที่สำคัญที่สุดก่อนเลย เพราะว่านั่นคืองานที่สามารถสร้างผลกระทบหรือว่าสร้างผลลัพธ์ให้กับเราได้มากที่สุดนั่นเอง และสิ่งหนึ่งครับที่เป็นตัวตัดสินเลยระหว่างคนที่เขาประสบความสำเร็จกับคนที่เขาธรรมดาเนี่ย มันคือความเร็วในการลงมือทำงานครับ สมมติว่าถ้าเป็นคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆ เวลาเขานึกเลยว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญบ้าง อะไรคือสิ่งที่ควรทำบ้าง เขาจะไม่รีรอเลยครับว่า เอ้ย เดี๋ยวค่อยทำอาทิตย์หน้า ขอ plan ก่อน ไม่ใช่ครับ เขาจะลงมือทำทันทีเลย เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้รวดเร็วที่สุดนั่นเอง แต่กลับกันครับ ถ้าเกิดเรามองว่า เอ้ย อันนี้สิ่งสำคัญนะ แต่ว่าเราไม่อยากเร่งรีบ เพราะเดี๋ยวมันจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควร เราไม่ควร treat มันอย่างนั้นครับ เราควรมองมันในรูปแบบกลับกัน เพราะเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่างานนั้นสำคัญ แต่เราไม่รีบลงมือทำเนี่ย เมื่อนั้นครับ เราได้ให้ข้ออ้างกับตัวเองแล้ว แล้วหลังจากนั้นโอกาสที่คุณจะลงมือทำมันก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าคุณก็จะหาข้ออ้างใหม่ๆ มาทับถมมันอีกทีนึง แล้วกว่าคุณจะได้ทำงาน คุณอาจจะมารู้ตัวตอนผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ หรือว่า สอง อาทิตย์ ว่าคุณควรน่าจะรีบลงมือทำสิ่งนั้นให้เร็วกว่านี้ เพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุด และลงมือทำให้เร็วครับ ข้อที่ เจ็ด work hard ทำงานให้หนัก อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันครับ นอกจากที่เราจำเป็นจะต้อง work smart แล้ว ทุกคนที่ประสบความสำเร็จครับ เขาต่างก็ work hard กันทั้งนั้น เพราะว่าผลลัพธ์ที่พิเศษก็มาจากการลงมือทำงานที่หนักหน่วง ข้อที่ แปด be bold อย่าเกรงกลัวต่ออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า เวลาที่คุณเจอปัญหาที่มันใหญ่เอามากๆ หรือว่าปัญหาที่มันดูยากเกินจะแก้เนี่ย ให้มองว่ามันคือโอกาสครับ เพราะว่าทุกปัญหาที่ใหญ่ล้วนมาพร้อมกับผลตอบแทนที่ใหญ่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนมองว่าทุกๆอุปสรรคที่คุณกำลังพบเจออยู่ มันคือโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตได้มากขึ้นครับ ข้อที่ เก้า be willingful หนักแน่นในความต้องการของตัวเอง คนที่เขาประสบความสำเร็จทุกคนล้วนมีเป้าหมายของเขาครับ และเขาก็หนักแน่นในความต้องการของมันด้วย เพราะฉะนั้นครับ ไม่ว่าเขาจะเจอกับอุปสรรคแบบไหน เขายังมีเป้าหมายที่เขาจะคำนึงไว้เสมอ และนั่นครับ มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาเดินไปข้างหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคอะไร ให้นึกถึงเป้าหมายอยู่เรื่อยๆครับ และเดินหน้าต่อไปจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ข้อที่ สิบ Be hard to compete with เป็นคนที่เก่งจนยากที่จะแข่งขันด้วย ทางคุณแซมบอกว่าในการที่เราจะสามารถเติบโตได้ก้าวกระโดดครับ เราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่เก่งและโดดเด่นที่สุดเลย อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นที่สุดก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หนึ่งครับ แต่อย่างน้อยต้องติด top สิบ ของคนที่เก่งที่สุดในสายงานนั้น ถ้าคุณสามารถเป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นได้แล้ว เมื่อนั้นครับทุกโอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณเอง ข้อที่ สิบเอ็ด Build a network สร้างความสัมพันธ์กับผู้คน คุณแซมบอกว่างานทุกงานบนโลกนี้ครับ ล้วนต้องการผู้คนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ซัพพลายเออร์ partnership หรือว่าทีมงานของเรา เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกับผู้คนให้มาก ผู้คนที่เขามีคุณภาพ และหาทางร่วมงานกับคนเหล่านั้นครับ เพราะว่าคนที่เก่งเมื่อมาอยู่รวมกัน เราจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่พิเศษออกมาได้ครับ ข้อที่ สิบสอง You get rich by owning things เราจะมั่งคั่งได้ผ่านการเป็นเจ้าของ ในการที่เราจะสามารถเป็นคนที่มั่งคั่งได้ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เพียงแค่รายได้จากเงินเดือนอย่างเดียว มันไม่เพียงพอครับ เพราะว่าจากที่ผมได้ทำการ research มา เขาชี้แจงเลยว่าไม่มีใครสามารถกลายเป็นคนที่มั่งคั่งได้ จากเพียงแค่เงินเดือนเท่านั้น คุณจะต้องหาทางเป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ อสังหา หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญา ถ้าเราสามารถเป็นเจ้าของ asset ได้ หรือว่าทรัพย์สินได้แล้วเนี่ย เมื่อนั้นครับ ทรัพย์สินนั้นมันจะสามารถสร้างเงินให้กับเราได้นั่นเอง และเราจะสามารถเติบโตได้ครับ ผ่านการมีทรัพย์สินที่มากพอ เพราะว่าถึงจุดๆหนึ่งในชีวิตครับ เราจะไม่สามารถทำงานแลกกับเงินได้แล้วนั่นเอง เราจะถึงวัยที่เราจำเป็นจะต้องเกษียณ และสิ่งเดียวที่สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ มันคือทรัพย์สินเท่านั้นครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สิบสาม Be internally driven ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความต้องการจากภายใน ทางคุณแซมบอกว่าคนทั่วไปครับที่เป็นคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ คือเขาครับไม่ได้มีแรงขับเคลื่อนจากภายใน แรงขับเคลื่อนภายในในที่นี้มันคือเรื่องของเป้าหมายครับ มันคือเรื่องของ purpose มันคือเรื่องของ why ของพวกเขานั่นเอง คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้ แต่เขาเพียงแค่มองว่าคนอื่นเดินยังไง คนอื่นมองหางานแบบไหน เขาแค่เพียงเดินตามคนเหล่านั้นครับ ซึ่งการทำแบบนั้นจะไม่สามารถทำให้คุณกลายเป็นคนที่โดดเด่น หรือเติบโตได้อย่างประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่คุณต้องมีครับ คือคุณต้องค้นหาให้ได้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นในทุกๆวันที่ได้ทำมัน อะไรคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ อิทธิพลประเภทไหนที่คุณต้องการจะสร้างให้กับสังคม ถ้าคุณสามารถทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองครับ ซึ่งมันคือสิ่งที่มาจากภายใน เมื่อนั้นคุณจะสามารถสร้างสิ่งที่แตกต่างออกมาได้ครับ และนั่นนะครับคือบทเรียนจากบทความ สิบสาม แนวคิดของคนสำเร็จที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้ จากทั้ง สิบสาม แนวคิดที่ผมได้สรุปไปนะครับ ทุกข้อล้วนเป็นข้อที่ยากพอสมควรเลย ทุกอย่างครับล้วนจำเป็นจะต้องมีการฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถทำได้เพียงแค่ครั้งเดียว แล้วคุณก็จบนะครับ แต่ว่าเราจะต้องหมั่นฝึกฝนมันไปเรื่อยๆ เพราะสุดท้ายครับ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เราอยากเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นในสายงานของเรา เราจำเป็นจะต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ และ สิบสาม แนวคิดนี้คือสิ่งที่สามารถช่วยให้เราเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือ เรื่องของการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับ มันไม่ใช่ว่าพอคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยตั้งเป้าไว้จนสำเร็จลุล่วงแล้วเนี่ย มันไม่ได้แปลว่ามันจะจบเท่านั้นนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณหยุดเดินหน้าต่อ เมื่อนั้นคุณกำลังเดินถอยหลังครับ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ทุกคนมองว่าเรื่องของความสำเร็จมันไม่มีเส้นชัยครับ มันคือเส้นทางที่คุณจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ คุณจะต้องใช้ชีวิตในทุกๆวัน ดังกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต แน่นอนครับ มันอาจจะเหนื่อย แต่เพราะเหตุนั้นแหละครับ คุณเลยจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่คุณชอบ ทำในสิ่งที่คุณหลงใหลกับมันจริงๆ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้เลือกเดินบนเส้นทางที่คุณหลงใหล คุณจะรู้สึกหมดไฟไวเอามากๆครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วหวังว่าพอดแคสต์ episode นี้จะสามารถช่วยให้ทุกคนก้าวเข้าใกล้ความสำเร็จของคุณได้มากขึ้นนะครับ และสำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์ของ The Library เป็นประจำอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าอยากเรียนรู้เนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้น ตอนนี้ทางเรามี PREMIUM CONTENT ซึ่งเป็นเนื้อหาสุด Exclusive ที่ทางเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้คุณสามารถกลายเป็น the best version ของตัวเองได้ โดยทางเราจะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆกันในทุกอาทิตย์ โดยจะสามารถรับชมได้ผ่านเว็บไซต์ของทางเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม และถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเรียนรู้ผ่านการฟังครับ เป็นการฟังผ่าน Audio Book ก็สามารถใช้แอป Storytel ในราคา เก้าสิบเก้า บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยสามารถกดได้จากลิงก์ใต้ description เลยนะครับ และเช่นเคย ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้ผ่านการอ่าน ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop เลยนะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ episode นี้จนจบ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ
Haus64 ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท เอช เอ ยู เอส หกสี่